สวัสดีครับผมก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับกับ GamingClub Review นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินมีคีย์บอร์ดนะครับผมเป็นคีย์บอร์ด gaming นะครับมารีวิวหรือว่ามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่น NK33 นะครับของค่าย NUBWO นะครับผมหรือว่าค่ายมาป่าของเรานั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น NK33 นะครับผมเป็น NUBWO นะไม่ใช่ NUBWO X นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มนะครับแบบ rubber dome นะครับผมหรือที่รู้จักกันก็คือปุ่มยางนั่นเองนะครับผมปุ่มยางแบบ gaming นะครับก็จะนุ่มนะครับผมแล้วก็กดง่ายนะไม่แข็งนะครับผมไม่เหมือนปุ่มยางที่เป็นปุ่มยางของคีย์บอร์ดออฟฟิศทั่วไปนะครับผมตัวนี้นะและที่สำคัญนะครับผมตัวนี้มีไฟด้วยนะครับผมซึ่งไฟเป็นไฟแบบ Rainbow Backlight นะครับผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า Rainbow Backlight เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวหน้ากล่องกันก่อนนะครับผมนี่ตัวหน้ากล่องนะครับ ก็จะมีรูปคีย์บอร์ดให้เห็นนะครับผมนี่แล้วก็จะมีชื่อแบรนด์ NUBWO ชื่อรุ่นนะครับ NK23 นะครับผมนี่นะครับก็มีฟังก์ชันนะครับหลักๆอยู่หน้ากล่องให้เราอ่านก่อนนะครับผมก็คือ 12 Hotkey Multimedia นะครับผมก็คือปุ่ม F1 ถึง F12 นั่นเองนะครับผมเป็นปุ่มฟังก์ชัน Multimedia นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดเพลงนะครับลดเสียงปิดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผมหรือว่าหยุดเพลงหรือว่าเล่นเพลงนะครับผมนี่ปุ่ม Home นะครับเครื่องคิดเลขนะครับผมมีให้นะครับผม F1 ถึง F12 นะครับตัวนี้นะครับที่บอกว่ามีไฟนะครับผมไม่ใช่ไฟโหมดเดียวหรือว่าไฟแบบทื่อๆนะครับผมตัวนี้มีไฟทั้งหมด 9 โหมดนะครับผม 9 โหมดไฟนั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง 9 โหมดกันเลยนะตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดยังไงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนให้ดูนะครับในส่วนของด้านหลังกล่องก็มีสเปคนะครับผมเขียนเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะครับผมจากตัวหน้ากล่องนั่นเองนะครับผมนี่เพิ่มขึ้นมาก็ตัวนี้นะครับผมสามารถกดปุ่มพร้อมกันได้ทั้งหมด 19 ปุ่มนะครับผมหรือว่า Anti-Ghosting เนี่ย 19 ปุ่มนะครับเนาะตัวนี้ส่วนการรองรับก็รองรับตั้งแต่ Windows 7 นะครับผมจนถึง Windows 10 เลยนะครับผมที่เขียนบอกก็ลองอ่านได้นะครับผมด้านหลังกล่องนะครับผมนะตัวนี้ ไม่เสียเวลาเราไปลองดูโหมดไฟกันนะครับผม สังเกตได้ว่าไฟของตัวนี้นะครับผมจะสว่างแล้วก็จ้ามากเลยนะครับผม เป็นไฟแบบเรนโบว์นะครับผมก็คือสีหลายสีนะครับรวมกันนะตัวนี้การเปลี่ยนโหมดนะครับผมก็ต้องกดที่ปุ่มฟังก์ชันปุ่มนี้นะครับแล้วก็เลข1เนี่ยข้างบนแถวนี้นะครับเลข1ถึงเลข9นะครับผมก็จะเปลี่ยนโหมดได้ทั้งหมด9โหมดนั่นเองนะครับผมแต่ที่สำคัญนะตัวนี้นะครับผมสามารถกดปิดเปิดไฟที่ บนตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับ มี on off ให้เราอ่านชัดเจนเลยนะครับผมนี่ปิดไฟเปิดไฟนะครับผมเปลี่ยนโหมดไฟนะครับผมก็กดที่ฟังก์ชันนะครับกดฟังก์ชันไว้นะ กดฟังก์ชันไว้นะครับแล้วก็กดเลข1นี่เลข2นะครับ เลข3นะครับ เลข4นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 9 โหมดไฟนะครับ นี่ 9 โหมดไฟนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือตัวนี้สามารถเพิ่มแสงไฟ หรือว่าลดแสงไฟได้นะครับผมเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะ นี่ ลดจนดับได้นะครับผมแล้วก็เพิ่ม 1 2 3 4 5 นะครับผมประมาณ 5 ระดับนะตัวนี้นี่ เป็นการเพิ่มแสงสว่างของไฟนะครับผมของไฟคีย์บอร์ดได้นะครับ หรือเราจะปิดโดยการ page down ลงมานะครับผมหรือจะ up down ขึ้นไป ทำได้นะครับผมตัวนี้นะเป็น rubber dome นะครับผมเป็น rubber dome หรือว่าปุ่มยางนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นรูปทรงคีย์บอร์ดที่มีที่รองข้อมือมาให้ด้วยนะครับผมก็จะยกระดับมือของเรานะครับ ให้กดคีย์บอร์ดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเวลากดเล่นเกมนะครับ ก็ลองแบบนี้นะครับ แล้วก็กดมันจะกดง่ายขึ้นนะครับผม ตัวนี้รุ่น NK33 นะครับเป็นของ NUBWO นะครับผมใครสนใจตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาทางหน้าเพจ GamingClub เราได้นะครับผมหรือว่าจะทิ้ง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทักเข้าไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้และก็การรีวิว NK33 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ